สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับ The Crime Lady คดีดังต่างแดนกันอีกแล้วนะคะ คดีที่เมย์จะมาเล่าให้ฟังกันในวันนี้ เป็นอีกหนึ่งคดีปริศนา ที่ถึงแม้ว่าคดีจะได้ปิดไปแล้ว แต่หลายคนก็ยังคงตั้งคำถามว่าที่จริงแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ แต่ก่อนที่เราจะไปฟังกันเช่นเคย เมย์ขออนุญาตออกตัวไว้ก่อนนะคะว่า เมย์ไม่มีเจตนาร้าย หรือดูหมิ่นเหยียดหยามบุคคลใดก็ตามที่ได้กล่าวถึงในวิดีโอนี้ วิดีโอนี้มีจุดประสงค์เพื่อการศึกษาเท่านั้น โดยได้มีการเก็บรวบรวมข้อมูลมาจากสื่ออินเทอร์เน็ตเท่าที่จะหาได้ เนื้อหาบางส่วนอาจมีความรุนแรง เยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ และเมย์ไม่สนับสนุนความรุนแรงทุกรูปแบบ โอเคค่ะทุกคน คดีที่เราจะมาพูดถึงกันในวันนี้ก็คือคดีของเคลิน ลาวเดอร์นั่นเอง แต่ก่อนที่เราจะไปดูเหตุการณ์ทั้งหมดกัน เรามาทำความรู้จักกับเคลินกันก่อนนะคะ เคลินเกิดเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มกราคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ ในเมืองอเมริกันฟอร์ก รัฐยูทาห์ สหรัฐอเมริกา และเธอมีอายุ สามสิบ ปีขณะเกิดเหตุ เคลินมีน้องชายฝาแฝดของเธอที่มีชื่อว่า โคลตัน ลาวเดอร์ และมีพ่อแม่ของเธอที่มีชื่อว่า เจสซี่ และซูซี่ ลาวเดอร์ ครอบครัวและเพื่อนของเคลินบอกว่า เคลินเป็นคนง่ายๆ สบายๆ เป็นมิตร เข้ากับคนง่าย ไม่ตัดสินใคร และชอบช่วยเหลือคนอื่น ในเวลาว่างเธอมักจะชอบอ่านหนังสือหรือไปขี่ม้า นอกจากนั้นเธอยังเป็นคนรักสัตว์มากอีกด้วย เคลินมีสุนัขที่เธอรักมากหนึ่งตัวที่มีชื่อว่าฟิลิส เคลินได้เข้าเรียนโรงเรียนมัธยมที่มีชื่อว่า Lehi High School ก่อนที่เธอจะได้ไปเรียนต่อในระดับปริญญาตรีที่มหาวิทยาลัย Utah State University ในสาขาสังคมสงเคราะห์ และได้จบการศึกษาในปี สองพันหก ก่อนหน้านี้เคลินได้มีการรับดูแลสุนัขผ่านเว็บไซต์ที่มีชื่อว่า rover dot com และในขณะเดียวกัน เธอได้ทำงานในโรงเรียนเอกชนชายล้วนแห่งหนึ่งด้วย แต่ต่อมาเธอได้ถูกไล่ออกจากโรงเรียน ซึ่งเมย์ไม่แน่ใจว่าทำไมเธอถึงได้ถูกไล่ออก รู้เพียงแค่ว่าเธอได้กลายมาเป็นคนว่างงานอยู่ประมาณปีกว่า ก่อนที่เธอจะได้หายตัวไป ครอบครัวของเธอบอกว่า เคลินอาจมีอาการซึมเศร้าเล็กน้อยที่เธอหางานใหม่ไม่ได้ แต่เธอก็ไม่ได้มีปัญหาสุขภาพจิตที่ร้ายแรงอะไร และยังคงคิดบวกเดินหน้าหางานใหม่ต่อไป อย่างไรก็ตามในช่วงหลังมา เคลินทำตัวแปลกๆ ก่อนที่เธอจะได้หายตัวไป เธอได้มีการโทรหาตำรวจหลายครั้ง เคลินได้โทรหาตำรวจครั้งแรกในวันที่ สิบหก กันยายน ปี สองพันสิบสี่ ตอนเวลาประมาณ สามทุ่มด้วยความหวาดกลัว เธอบอกว่ามีการต่อสู้เกิดขึ้นในอาคารของอพาร์ตเมนต์ที่เธออยู่ และเธอได้ยินเสียงปืน อย่างไรก็ตามในเวลานั้นที่อพาร์ตเมนต์ของเธอได้มีการจัดงานแต่งงานและจุดพลุขึ้น จึงอาจทำให้เคลินสับสนและเข้าใจผิด ตำรวจได้มาตรวจสอบเพื่อความแน่ใจ แต่ก็ไม่ได้พบร่องรอยของการต่อสู้แต่อย่างใด แต่หนึ่งชั่วโมงต่อมาตอนประมาณสี่ทุ่มของคืนเดียวกัน เคลินได้โทรหาตำรวจอีกครั้ง แต่ได้วางสายไปก่อนที่จะมีคนรับ ตำรวจจึงได้โทรกลับ แต่เคลินเอาแต่พูดพึมพำจับใจความไม่ได้ เธอดูสับสนและจำที่อยู่ตัวเองไม่ได้ และเช้าวันถัดมาในวันที่ สิบเจ็ด กันยายน ปี สองพันสิบสี่ ตอนเวลา แปดโมงสิบแปด นาที เคลินได้โทรหาตำรวจอีกครั้ง บอกว่ามีคนบุกรุกเข้ามาในอพาร์ตเมนต์ของเธอ เมย์ขอไม่เปิดคลิปเสียงก็แล้วกันนะคะ เพราะดูเหมือนคนส่วนใหญ่ไม่ชอบกัน แต่สำหรับใครที่อยากฟัง เดี๋ยวเมย์จะแปะลิงก์ไว้ให้ใน description box ข้างล่างนะคะ ในสายเธอบอกตำรวจว่า เธออยู่ในห้องนอนของเธอ และเธอได้ยินเหมือนมีคนมากกว่าหนึ่งคนพูดคุยกันในอพาร์ตเมนต์ของเธอ ขณะที่กำลังคุยอยู่กับตำรวจ เธอได้มีการตะโกนบอกใครก็ตามที่เธอคิดว่าบุกรุกเข้ามาในอพาร์ตเมนต์ให้ออกไปและหุบปาก อย่างไรก็ตาม เคลินไม่ได้อาศัยอยู่คนเดียวในอพาร์ตเมนต์ เธอมี roommate ซึ่งอยู่ในอพาร์ตเมนต์ด้วยในตอนนั้น roommate ของเธอพยายามบอกเธอว่าไม่มีใครสามารถบุกรุกเข้ามาในอพาร์ตเมนต์ได้ เพราะประตูยังคงล็อกอยู่ แต่เคลินก็ยังคงยืนยันว่าเธอได้ยินเสียงคนจริงๆ เคลินยังบอกอีกว่า เมื่อคืนเธอเห็นมีคนมายืนมองเธอจากระเบียงห้อง ต่อมาในวันเดียวกัน กล้องวงจรปิดของอพาร์ตเมนต์ตรงบริเวณลานจอดรถ ได้จับภาพเคลินตอนประมาณบ่ายสามโมงขณะฝนตก เธอใส่กางเกงขาสั้นสีดำ เสื้อกล้ามสีขาว และไม่ได้ใส่รองเท้า เธอเดินไปข้างหลังกำแพงหรืออะไรสักอย่างเมย์ก็ดูไม่ออกเหมือนกัน แต่จะขึ้นรูปไว้ให้นะคะ คิดว่าตรงบริเวณนั้นมีลำธารเล็กๆ และทางเดินที่คนใช้เดินมาที่อพาร์ตเมนต์ จากนั้นกล้องจับภาพของเธอได้อีกทีในเวลา ห้าโมงสี่สิบห้า นาที ซึ่งเธอกำลังเดินออกมาจากข้างหลังกำแพงที่เธอได้เข้าไปก่อนหน้านี้ และดูเหมือนเธอได้วิ่งเหยาะๆออกมา ซึ่งหลายคนบอกว่าดูเหมือนเธอวิ่งหนีอะไรบางอย่าง จากนั้นกล้องได้จับภาพของเธออีกครั้งในเวลาไม่นานต่อมา ครั้งนี้ดูเหมือนเคลินได้พาหมาของเธอมาเข้าห้องน้ำและมีการพูดคุยกับหมาของเธอ แต่ตำรวจบอกว่าเคลินไม่ได้คุยกับหมาของเธอ แต่เธอพูดคนเดียว ซึ่งเมย์ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมตำรวจถึงคิดอย่างนั้น เพราะสำหรับเมย์มันชัดเจนมากว่าเธอคุยกับหมาของเธอ ถ้าใครมีสัตว์เลี้ยงน่าจะเข้าใจเป็นอย่างดี ต่อมาในอีกวิดีโอหนึ่งของกล้องวงจรปิด ดูเหมือนเคลินกำลังยืนรออะไรอยู่ ซึ่งอาจเป็นหมาของเธอ แต่เราไม่สามารถเห็นได้ในวิดีโอนี้ เนื่องจากมีรถจอดขวางอยู่ อย่างไรก็ตาม นี่เป็นครั้งสุดท้ายที่เราสามารถเห็นเคลิน และในวิดีโอสุดท้ายจากกล้องวงจรปิดที่ตำรวจได้ปล่อยออกมา ก็คือตรงบริเวณลานจอดรถที่เดียวกัน มีผู้หญิงคนหนึ่งเดินออกมาจากหลังกำแพง ซึ่งคิดว่าเป็นรูมเมทของเธอ และไม่นานต่อมามีรถสีแดงขับออกไป ซึ่งคิดว่าเป็นรถของรูมเมทเธอเช่นเดียวกัน เมย์ต้องบอกไว้ก่อนนะคะว่า ภาพวิดีโอจากกล้องวงจรปิดนี้ได้ถูกปล่อยออกมาโดยตำรวจ แต่ไม่สามารถบอกได้ว่าวิดีโอเหล่านี้ได้ถูกเรียงลำดับเหตุการณ์มาแล้วหรือยัง สองวันถัดมาในวันจันทร์ที่ สิบแปด กันยายน ปี สองพันสิบสี่ ซูซี่แม่ของเคลินนึกขึ้นมาได้ว่าเธอไม่ได้รับการติดต่อจากเคลินมา สองสาม วันแล้ว ซึ่งเป็นสัญญาณที่ไม่ดีเลย เพราะปกติพวกเขาโทรคุยกันทุกวัน ซูซี่เลยพยายามโทรหาเคลิน แต่เคลินก็ไม่ได้รับสาย วันรุ่งขึ้น รูมเมทของเคลินได้โทรไปหาเจสซี่และซูซี่ พ่อและแม่ของเคลิน ว่าพวกเขาได้เจอเคลินบ้างไหม เพราะเคลินไม่ได้กลับมาที่อพาร์ตเมนต์หลายวันแล้ว แต่ก็ไม่มีใครเห็นเคลินเลย ทำให้ตอนนี้ทุกคนเริ่มใจคอไม่ดี พ่อแม่ของเคลินได้ไปดูที่อพาร์ตเมนต์ของเธอ ซึ่งพบว่าเคลินไม่ได้เอากระเป๋าสตางค์ โทรศัพท์ หรือหมาของเธอไปด้วย ซึ่งเป็นอะไรที่แปลกมาก พ่อแม่ของเธอจึงได้แจ้งความคนหายกับตำรวจทันที นอกจากนั้นพวกเขายังได้จ้างนักสืบเอกชนอีกด้วย คดีนี้ได้รับความสนใจจากสื่อเป็นอย่างมาก เพราะเป็นคดีคนหายปริศนาที่ก่อนหายตัวไป เคลินมีพฤติกรรมแปลกๆ แต่ดูเหมือนพวกเขามุ่งทำข่าวในประเด็นความแปลกปริศนามากกว่าการพยายามตามหาตัวเคลีน ทำให้พ่อแม่ของเคลีนต้องออกมาแถลงข่าวว่าลูกสาวของพวกเขาปกติดี และไม่เคยมีประวัติมีอาการทางจิต นอกจากนั้นเคลีนยังทำงานช่วยเหลือสังคมอีกด้วย และจากสายโทรศัพท์ที่เคลีนคุยกับตำรวจ พวกเขาไม่ได้รู้สึกถึงความผิดปกติของเคลีนแต่อย่างใด อย่างไรก็ตาม หลังจากพยายามสืบหาตัวเคลีนอยู่ประมาณสองเดือน ก็ได้มีคนมาพบร่างของเธอ ในคลองห่างจากอพาร์ตเมนต์ของเธอไปประมาณ แปดถึงเก้า กิโลเมตร และดูเหมือนว่าร่างของเธอได้อยู่ในน้ำมาเป็นเวลานานพอสมควร เพราะตำรวจไม่สามารถระบุตัวตนหรือแม้กระทั่งเพศของเธอได้ในตอนแรก ต่อมาจึงได้มีการส่งร่างของเธอไปชันสูตรเพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิต ซึ่งใช้เวลานานกว่า สี่ เดือน อย่างไรก็ตามหลังจากที่ครอบครัวของเคลีนได้เฝ้ารออย่างใจจดใจจ่อว่าในที่สุดพวกเขาก็จะได้ข้อสรุปสักทีว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเคลีนกันแน่ แต่ผลการชันสูตรกลับออกมาเป็นไม่ทราบสาเหตุการเสียชีวิต ทำให้ครอบครัวของเธอผิดหวังเป็นอย่างมาก ตำรวจจึงได้สรุปคดีนี้เป็นอุบัติเหตุไม่ใช่การฆาตกรรม เนื่องจากไม่พบร่องรอยของการทำร้ายแต่อย่างใด และนี่ก็เป็นเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นในคดีนี้ ต่อไปเราลองมาดูทฤษฎีความเป็นไปได้ต่างๆกันดูนะคะว่าเคลินไปอยู่ในคลองนั้นได้ยังไง ซึ่งทฤษฎีแรกก็คือเธอได้ลื่นตกลงไปในลำธารตรงบริเวณลานจอดรถของอพาร์ตเมนต์ที่กล้องวงจรปิดสามารถจับภาพสุดท้ายของเธอได้ เพราะลำธารตรงนั้นสามารถเชื่อมต่อไปถึงคลองที่พบร่างของเคลินได้ อย่างไรก็ตาม เส้นทางของลำธารตรงนั้นไปจนถึงคลองไม่ได้เป็นเส้นตรง มีความคดเคี้ยว มีทั้งโขดหิน และบริเวณที่ตื้น ซึ่งถ้าเธอตกลงไปในลำธารหลังอพาร์ตเมนต์ ร่างของเธอคงไม่ลอยไปได้ไกลขนาดนั้น คงจะลอยไปติดกับอะไรสักอย่างในระยะทางที่ไม่ไกลจากอพาร์ตเมนต์ นอกจากนี้ถ้าร่างของเธอลอยไปไกลขนาดนั้น คงมีร่องรอยบาดแผลจากการบาดของโขดหิน หรืออะไรก็ตามที่อยู่ในน้ำ แต่จากผลการชันสูตรกลับไม่พบร่องรอยหรือบาดแผลอะไรเลย ถึงแม้ว่าร่างของเธอจะได้ย่อยสลายไปเป็นจำนวนมากแล้ว แต่ถ้ามีบาดแผลไปถึงกระดูก เช่นลื่นตกลงไปแล้วข้อเท้าพลิก ขาหัก หรือหัวไปฟาดกับโขดหิน ก็ยังคงสามารถตรวจสอบได้ แต่นี่กลับไม่พบร่องรอยอะไรเลย และอีกทฤษฎีหนึ่งก็คือ เธอไม่ได้ตกลงไปในลำธารหลังอพาร์ตเมนต์ของเธอ แต่เธอได้เดินไปจนถึงบริเวณคลองที่พบร่างของเธอแล้วตกลงไปตรงนั้น ซึ่งเมย์คิดว่าไม่น่าจะเป็นไปได้ เพราะอย่าลืมว่าเธอไม่ได้ใส่รองเท้า และวันนั้นฝนตกหนัก เธอคงไม่เดินเท้าเปล่าท่ามกลางสายฝน เป็นระยะทางกว่า เก้า กิโลเมตร และอีกอย่างถ้าเธอเดินไป ระหว่างทางต้องมีคนที่ขับรถผ่านไปมาพบเห็นเธอบ้าง คงไม่มีใครเห็นแล้วจำไม่ได้ เพราะนึกถึงความเป็นจริง ถ้าเราขับรถในวันฝนตกหนัก แล้วเห็นผู้หญิงคนหนึ่งเดินอยู่ข้างทาง ใส่เสื้อกล้าม กางเกงขาสั้น ไม่ใส่รองเท้า เราคงจำเหตุการณ์นี้ไปได้ตลอด เพราะมันเป็นอะไรที่สะดุดตา แต่กลับไม่มีใครมาให้ข้อมูลอะไรกับตำรวจเลย ส่วนทฤษฎีต่อมา ซึ่งเป็นทฤษฎีที่คนพูดถึงกันเป็นอย่างมากก็คือ เคลีนมีอาการทางจิต ถึงแม้ว่าเธอจะไม่เคยมีประวัติของอาการทางจิตมาก่อน แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะไม่สามารถเกิดขึ้นได้อย่างเฉียบพลัน เนื่องจากอย่างที่บอกไปว่า เธอได้ตกงานมาเป็นเวลาปีกว่า และนั่นเป็นเพียงแค่สิ่งเดียวที่เรารู้ เธออาจมีปัญหาอย่างอื่นที่ไม่ได้บอกหรือคุยกับใคร จากที่เห็นในการโทรหาตำรวจของเธอ ดูเหมือนเธอมีอาการพารานอยด์หรือประสาทหลอน คิดว่ามีคนบุกรุกเข้ามาในอพาร์ตเมนต์ ทั้งๆที่ประตูยังคงล็อกอยู่ จากทฤษฎีนี้จึงเป็นไปได้ว่า จากอาการทางจิตของเธอ ทำให้เธอจบชีวิตตัวเองโดยการเดินลงไปในคลอง และทฤษฎีสุดท้ายซึ่งเป็นทฤษฎีที่ครอบครัวของเคลีนคิดว่าเป็นไปได้มากที่สุดจนถึงทุกวันนี้ ซึ่งนั่นก็คือมีคนทำร้ายเธอ อย่างที่บอกว่าจากผลการชันสูตรไม่พบร่องรอยของการถูกทำร้าย อย่างไรก็ตามมันมีอีกหลายวิธีที่ใช้ในการทำร้ายคนอื่นโดยไม่ทิ้งร่องรอยหรือบาดแผลใดๆ และถ้าเรากลับไปตอนที่เธอโทรหาตำรวจว่าเธอได้ยินเหมือนมีคนบุกรุกเข้ามาในอพาร์ตเมนต์ของเธอ จริงๆแล้วก็ไม่ได้มีหลักฐานว่าไม่มีใครแอบเข้ามาจริงๆ บางทีเธออาจพูดความจริงแต่ไม่มีใครเชื่อเธอ บางทีอาจเป็นใครที่อยู่ในอพาร์ตเมนต์เดียวกับเธอที่คิดทำร้ายเธอ เพราะจากทฤษฎีก่อนหน้านี้ที่คนบอกว่าเธอจบชีวิตตัวเองลง ปกติแล้วคนที่มีสัตว์เลี้ยงจะไม่ทิ้งสัตว์เลี้ยงไว้แบบนั้นโดยที่ไม่บอกใครให้อย่างน้อยมาดูแลหมาของเธอ จริงอยู่ว่าเธอคงไม่บอกใครว่ามาช่วยดูแลหมาเธอหน่อยเพราะเธอจะไปจบชีวิตตัวเอง แต่เธอคงบอกใครไว้อ้อมๆหรือหาข้ออ้างว่าจะไปไหนสักสองสามวันแล้วให้คนมาดูแลหมาของเธอ ซึ่งสำหรับเมย์เมย์ว่ามันไม่ค่อย make sense ที่เธอจะจบชีวิตตัวเองแบบนั้น และจากกล้องวงจรปิดดูเหมือนว่าเธอเดินไปตรงลานจอดรถเพื่อพาหมาของเธอไปเข้าห้องน้ำโดยเฉพาะ จากนั้นเธอได้พาหมากลับขึ้นไปบนห้องแล้วหยิบเพียงแค่กุญแจห้องแล้วล็อกประตูออกมา และจากการแต่งตัวดูเหมือนว่าเธอไม่ได้ตั้งใจจะไปไหนไกล บางทีเธออาจตั้งใจไปเจอใครสักคนใกล้ๆ แต่คนคนนั้นคิดไม่ดีและได้ทำร้ายเธอโดยไม่ทิ้งร่องรอยหรือบาดแผลและเอาเธอไปทิ้งไว้ในคลอง และนี่ก็เป็นทั้งหมดของคดีในวันนี้ค่ะ ทุกคนคิดยังไงกับคดีนี้กันบ้างคะ ทำไมเคลินถึงไปอยู่ในคลองได้ แต่สำหรับเมย์คดีนี้ทำให้เมย์นึกถึงคดีของอีลิซาแลมเป็นอย่างมาก ถ้าใครอยากดูคดีของอีลิซาแลมเมย์จะใส่ลิงก์ไว้ให้ตรงมุมขวาข้างบนของวิดีโอนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่คอยติดตามรับชม อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ วันนี้เมย์ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ